สวัสดีครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อ Unit Load Device หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ULD กันนะครับ จากภาพจำที่อาจจะเห็นว่าเป็นแค่กล่องเหล็กธรรมดาธรรมดาสำหรับใส่ของ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันใหม่ว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออุปกรณ์การบินชิ้นสำคัญที่ผ่านการรับรองมาอย่างดี และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อความปลอดภัยในการบินเลยแหละครับ
ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่า รอยขีดข่วนเล็ก ๆ แค่รอยเดียวเนี่ยสามารถหยุดเครื่องบินทั้งลำให้ขึ้นบินได้เลยจริงหรือ ฟังดูอาจจะเหลือเชื่อนะครับ แต่คำตอบของคำถามนี้มันซ่อนอยู่ในสัญลักษณ์ต่างๆ บนตัว ULD นี่แหละครับ และวันนี้เรากำลังจะมาถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ผ่าน 4 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันครับ คือ 1. ป้ายแจ้งขีดจำกัดความเสียหาย หรือ ODLN 2. เครื่องหมายรับรอง TSO 3. การถอดรหัสโค้ดของ ULD และสุดท้ายเลยคือคำสั่งจากผู้ปฏิบัติการ ซึ่งเป็นเหมือนคำตัดสินสุดท้ายครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับเครื่องมือชิ้นที่สำคัญมากสำหรับพนักงานภาคพื้นดินที่ต้องเจอทุกวัน นั่นก็คือ ป้ายแจ้งขีดจำกัดความเสียหายในการปฏิบัติงาน หรือ ODLN ครับ แล้ว ODLN นี่มันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือมันคือป้ายประกาศที่ติดอยู่บนตัว ULD เลยครับ คิดซะว่ามันเป็นเหมือนคู่มือฉบับย่อ หรือเป็นโพยฉบับเร่งด่วนก็ได้ ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ทันทีณจุดนั้นเลยว่า ULD ตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่ไหม ที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมูลทั้งหมดบนป้ายนี้เนี่ยมันถูกดึงมาจากคู่มือซ่อมบำรุงของผู้ผลิต หรือ CMM โดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้แน่นอนครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ มี 4 ขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆ หนึ่งเลยก็คือ ตรวจสอบชิ้นส่วนของ ULD ตามที่ระบุไว้บนป้าย ODLN 2. เปรียบเทียบความเสียหายที่เราเจอกับขีดจำกัดที่แสดงไว้บนป้าย 3. ถ้าความเสียหายนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ก็แปลว่า ULD ชิ้นนั้น serviceable หรือพร้อมใช้งานครับ และ 4 อันนี้สำคัญมาก ถ้าความเสียหายมันเกินเกณฑ์ที่กำหนดแม้แต่นิดเดียว ULD ตัวนั้นจะถูกตัดสินว่า unserviceable ทันที และห้ามนำไปใช้งานโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของเที่ยวบินได้โดยตรงเลย
ทีนี้มีจุดหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างขีดจำกัดความสมควรเดินอากาศ หรือ airworthiness limits กับขีดจำกัดของผู้ปฏิบัติการ หรือ operators limits ครับ ตัวแรกเนี่ยคือค่าความเสียหายสูงสุดที่กฎหมายยอมรับได้ ซึ่งผู้ผลิตเป็นคนกำหนดไว้ในคู่มือ CMM แต่ว่าสายการบินเองเนี่ยอาจจะตั้งเกณฑ์ของตัวเองให้เข้มงวดกว่านั้นก็ได้ เพื่อควบคุมคุณภาพของตัวเอง ดังนั้นถึงแม้ว่า ULD จะยังปลอดภัยตามกฎหมาย แต่ถ้ามันไม่ผ่านเกณฑ์ของสายการบิน ก็จะถูกจัดว่าเป็น unserviceable สำหรับสายการบินนั้นๆ อยู่ดีครับ
เอาละครับ นอกจากป้าย ODLN ที่เราดูกันไปเมื่อกี้ ซึ่งเป็นเหมือนคู่มือภาคสนามแล้วเนี่ย ULD ทุกลูกยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ มันเปรียบเสมือนพาสปอร์ตที่ใช้ยืนยันตัวตน และสถานะความสมควรเดินอากาศอย่างเป็นทางการเลยนะ นั่นก็คือเครื่องหมายรับรอง TSO ครับ TSO หรือ Technical Standard Order พูดง่ายๆ ก็คือมาตรฐานขั้นต่ำด้านความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่หน่วยงานกำกับดูแลการบินอย่าง FAA หรือ EASA เขากำหนดไว้สำหรับชิ้นส่วนของอากาศยานทุกชิ้นครับ ดังนั้น ULD ที่มีเครื่องหมาย TSO ประทับอยู่เนี่ย มันก็หมายความว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการแล้ว ว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีความสมควรเดินอากาศ สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ ทีนี้บนแผ่นป้าย TSO เนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลสำคัญสำคัญเหล่านี้อยู่ครบถ้วนและต้องอ่านออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิต หมายเลขชิ้นส่วนหรือชื่อรุ่น รหัสจำแนกประเภทการรับรอง หมายเลขประจำเครื่องของผู้ผลิต หมายเลขการรับรอง TSO น้ำหนักทา เครื่องหมายบอกทิศทาง อัตราการเผาไหม้ของวัสดุ ไปจนถึงข้อจำกัดหรือข้อห้ามต่างๆ ครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้รวมกันก็เหมือนเป็นสูติบัตรของ ULD ชิ้นนั้นๆ เลย และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ถ้าแผ่นป้าย TSO ที่ว่านี้มันหายไป เกิดความเสียหาย หรือข้อมูลมันเลือนลางจนอ่านไม่ออก ULD ตัวนั้นจะถูกพิจารณาว่าไม่สมควรเดินอากาศทันทีเลยนะครับ และก็ห้ามนำไปใช้งานโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามย้ำนะครับว่าห้ามเด็ดขาด โอเคครับ หลังจากที่เราดูเรื่องการรับรองอย่างเป็นทางการไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่รหัสประจำตัวของมันกันบ้าง รหัส 10 หลักที่ติดอยู่บน ULD เนี่ยแหละครับ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นนั้น ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย นี่คือโครงสร้างรหัส ULD ที่ใช้กันเป็นมาตรฐานสากลของ RATA นะครับ รูปแบบของมันก็คือ X Y Z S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  O C เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสไปทีละส่วนเลยครับ ว่าแต่ละตัวมันหมายถึงอะไร ตัวแรกสุดเลยตำแหน่งที่ 1 หรือตัว X ครับ ตัวนี้จะบอกประเภทของ ULD ทำให้เราแค่เห็นตัวอักษรตัวแรกก็รู้ได้ทันทีเลยว่ากำลังทำงานกับอุปกรณ์แบบไหน อย่างเช่น A ก็คือคอนเทนเนอร์ P คือพาเลตหรือ R คือคอนเทนเนอร์แบบควบคุมอุณหภูมิ การรู้ประเภทตั้งแต่แรกเนี่ยช่วยให้เราเห็นภาพและเข้าใจลักษณะการใช้งานของมันได้ทันทีเลยครับ ถัดมาตำแหน่งที่ 2 หรือคือ Y ครับ ตัวนี้จะบอกขนาดฐานของ ULD ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะสำหรับการวางแผนบรรทุกสินค้า อย่างเช่นรหัส K ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็จะหมายถึงฐานขนาด 1,534 คูณ 1,562 มิลลิเมตร หรือที่รู้จักกันในชื่อฐาน LD3 นั่นเองครับ การรู้รหัสขนาดฐานที่ถูกต้องเนี่ย มันช่วยป้องกันความผิดพลาดในการนำ ULD ที่มีขนาดไม่พอดี ไปใช้กับช่องเก็บสัมภาระได้ครับ มาถึงตำแหน่งที่ 3 ตัว Z ครับ ตัวนี้จะมีความหมายแตกต่างกันไปนิดหน่อย คือถ้ามันเป็นคอนเทนเนอร์เนี่ย ตัวอักษรนี้จะบอกรูปทรงหรือ contour ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษให้มันพอดีกับส่วนโค้งของลำตัวเครื่องบิน อย่างเช่นตัว E ในรหัส AKA ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพาเลตหรือตะข่าย ตัวอักษรตำแหน่งนี้จะเป็นรหัสความเข้ากันได้ ที่บ่งบอกถึงการรับรองและการกำหนดค่าของอุปกรณ์นั้นๆ แทนครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่ซับซ้อนแล้วครับ ตำแหน่งที่ 4-8 ก็คือ Serial Number เป็นเลข 5 หลักที่ไม่ซ้ำกันเลย เพื่อระบุ ULD แต่ละชิ้นโดยเฉพาะ และ 2 ตำแหน่งสุดท้ายหรือ OC ก็คือ Owner Code หรือรหัสสายการบินที่เป็นเจ้าของนั่นเองครับ
และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือคำสั่งเฉพาะจากสายการบินผู้ปฏิบัติการเที่ยวบิน ซึ่งถือเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจเกี่ยวกับ ULD ครับ ทีนี้ผมอยากจะชวนคิดแบบนี้ครับ สมมุติว่าเกิดสถานการณ์ที่กฎมันอาจจะดูขัดกัน ระหว่างกฎของผู้ผลิตที่เขียนไว้ในคู่มือ CMM ข้อมูลบนป้าย ODN ที่เราเห็นหน้างาน และกฎของสายการบินเอง เราจะเชื่อใคร คำสั่งของใครมีอำนาจเหนือกว่ากันครับ นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากในการปฏิบัติงานจริงเลยนะ
คำตอบนั้นชัดเจนมาก ๆ ครับ คำสั่งของผู้ปฏิบัติการ หรือ Operator's Instructions คืออำนาจสูงสุดเสมอครับ ในการทำงานประจำวันจะต้องยึดถือและปฏิบัติตามคู่มือ และขั้นตอนของสายการบินนั้นๆ เป็นอันดับแรกสุดเสมอ
เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เรามาดูลำดับชั้นของกฎเกณฑ์กัน อันดับหนึ่งและสำคัญที่สุดเลยคือคำสั่งของผู้ปฏิบัติการครับ ต้องทำตามเป็นอันดับแรกเสมอ รองลงมาคือคู่มือซ่อมบำรุงหรือ CMM จากผู้ผลิต และสุดท้าย ODLN ก็คือเครื่องมือที่สรุปข้อมูลจาก CMM มาให้เราใช้ง่ายๆ นั่นเองครับ ถ้ามีข้อขัดแย้งใดๆก็ตาม ให้ยึดตามคำสั่งของสายการบินเป็นที่สิ้นสุดเสมอครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อสรุปทั้งหมดนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งาน ULD ทุกครั้ง นี่คือ checklist 4 ข้อที่ต้องทำเสมอครับ 1. ตรวจสอบ ODLIN เพื่อดูว่ามีความเสียหายเกินขีดจำกัดไหม 2. ยืนยันว่าแผ่นป้าย TSO อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์และอ่านได้ชัดเจน 3. ตรวจสอบว่ารหัส ULD ตรงตามข้อกำหนดของเครื่องบินและตำแหน่งที่จะโหลด และ 4. ซึ่งสำคัญที่สุด ปฏิบัติตามขั้นตอนเฉพาะในคู่มือของผู้ปฏิบัติการเสมอครับ
สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า ครั้งต่อไปที่เราเห็นเจ้าอุปกรณ์พวกนี้ จะยังมองมันเป็นแค่กล่องธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า หรือจะมองเห็นถึงความสำคัญของมันในฐานะอุปกรณ์การบินชิ้นสำคัญ ที่ทุกรอยขีดข่วน ทุกตัวอักษรทุกสัญลักษณ์ล้วนแฝงไว้ด้วยความรับผิดชอบและความปลอดภัยในการบินอย่างมหาศาลครับ